สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ดูดวงพลิกกลับมารวย เปิดบ้านหมอช้างทศพรชีวิตล้มละลาย ชีวิตล้มละลายจากลูกคุณหนู มานั่งพื้นดูดวง เปิดบ้านหมอช้างทศพร เผยความรัก 15 ปีปิดเงียบไม่เคยพาออกสื่อ เรียกว่าไม่มีใครไม่รู้จักนักพยากรณ์ชื่อดังหมอช้างทศพร ที่วันนี้เจ้าตัวมาเล่าถึงจุดเริ่มต้นของการเป็นนักโหราศาสตร์ ทำไมลูกคุณหนูไฮโซ เรียนจบวิศวะ มีบ้าน ธุรกิจใหญ่โต ต้องเปลี่ยนตัวเองมาทำอาชีพนี้ โดยหมอช้างมาเปิดใจผ่านทางรายการฮัลโหลซุปตา ทางช่อง 7 HD หมอช้างไม่เคยคิดเป็นนักพยากรณ์ดวงชะตามาก่อน เพราะตัวเองจบวิศวะ หมอช้าง ถ้าถอยหลังไป 20 กว่าปีที่ผ่านมา เด็กในยุคนั้นโตขึ้น ไม่มีใครอยากเป็นหมอดู มันไม่เหมือนในยุคปัจจุบัน ในตอนนั้นตกกระไดพลอยโจร หมอช้างโตมาแบบไฮโซ คุณหนูคุณหนูหน่อย หมอช้าง ช่วงวัยรุ่นเป็นช่วงที่ฐานะทางครอบครัวค่อนข้างดี มีธุรกิจมีกิจการของครอบครัวเป็นโรงงานใหญ่โต คุณพ่อเป็นวิศวกร แล้วคุณพ่อท่านจากไปแล้ว ท่านตั้งใจมีโรงงาน ลูกเรียนจบแล้วตามสูตรก็จะเป็นผู้จัดการโรงงาน อันนั้นมันเป็นสิ่งที่ถูกวางรากฐานมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ว่าเหตุการณ์ชีวิตคนเรา แม้กระทั่งชีวิตหมอดูเอง มันไม่เป็นอย่างที่คิดเสมอไป หลังจากที่บ้านล้มละลายชีวิตเปลี่ยน จากที่เคยเป็นอย่างมากเลย หมอช้าง สมัยก่อนเรามีฐานะเราจะมีรถดีๆเปลี่ยนรถทุกวัน มีคนขับรถ พอมันล้มละลายปุ๊บ รถมันก็หายไปทีละคันสองคัน จนผมต้องมาขึ้นรถเมล์ พร้อมทั้งยังได้เปิดใจถึงความรัก 15 ปี ที่ไม่สามารถเล่าได้และไม่เคยเปิดเผยที่ไหน ยอมรับมาที่นี่เปิดที่นี่ เพราะเหมือนมานั่งเล่าสู่กันฟัง ไม่ได้มานั่งออกรายการทีวี และอีกอย่างที่จะไม่ได้ถามไม่ได้เลย คือเรื่องของความรัก เพราะเป็นคนที่ดวงจะพลัดพรากจากคนรัก แล้วตอนนี้คบกับแฟนซึ่งเป็นภรรยาแล้ว ทำไมไม่มีคนทราบเรื่องนี้ ไม่มีแม้จะออกสื่อ หรือไม่มีแม้กระทั่งเห็นในโซเชียลเลย หมอช้าง คือผมเป็นคนเปิดเผยเรื่องคู่นะ แต่ไม่ได้ปิด แต่คือโซเชียลอย่าว่าแต่แฟนเลยรูปของผมเองยังไม่ลงเลย เพราะเราเคยลงรูปตัวเองไปแล้ว ยอดไลค์น้อยมาก แล้วทุกครั้งที่ไลค์ประโยคก็เข้ามา ดิฉันเกิดวันนี้เท่านี้ แล้วพอรูปเราลงแล้วยอดตก แล้วแฟนเราเขาก็ไม่ได้ซีเรียส หรือมีความทุกข์กับอะไรเรื่องพวกนี้ มันถึงอยู่กันมานานขนาดนี้ คือเราลำบากเราก็ลำบากด้วยกัน ตอนมีเราก็มีด้วยกัน ชีวิตวันนี้ก็มีเป้าหมายหลายอย่าง ต่อไปก็อยากจะมีลูกกับเขาบ้าง บางทีเราทำงานจนลืมมีลูก คือเราคิดว่าต้องมีลูก เพราะว่าพี่ๆทั้ง3คนไม่มีใครมีเลย เพราะเขาทำงานหนัก เราก็วางแผนไว้ แต่เราก็เป็นคนที่มีลูกยาก เราดูดวงตัวเองต้องอาศัยวิทยาศาสตร์ และไสยศาสตร์ควบคู่กันไป แต่ว่าไม่ได้คาดหวังอะไรนะ คือมีก็มีไม่มีก็ไม่มี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ